ครับยันบทพุทธคุณนะครับบทพุทธคุณเนี่ยตารางไขว้เนี่ยนะครับตารางไขว้เนี่ยนะฮะจะเป็นยันเล็กนะฮะจะมี56ยันนะครับบทพุทธคุณนะครับ เนี่ยตารางไขว้นะฮะนะเส้นที่วิ่งผ่านองค์พระนะฮะเป็นร้อยร้อยเส้นและร้อยร้อยยันนี่เฉพาะบทพุทธคุณตารางไขว้56ยันนะครับ แล้วท่านดูนะฮะตารางสี่เหลี่ยมนี่นะฮะอีก56ยันนะครับ ตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยอีก56ยันนะ เราเรียนท่านให้ทราบนะฮะยันโตนี่นะฮะยันโตเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าผาก พระทุกสำนักนะครับแม้กระทั่งเหรียญคณาจารย์หลวงปู่ไข่หลวงพ่อ ทุกคณาจารย์ครับหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่อทุกคณาจารย์นะตอนสร้างเสร็จแล้วต้องสรรเสริญพระพุทธองค์นะฮะ นะบทพุทธคุณนะครับยันโตนี่จะอยู่ตรงหน้าผากแล้วพอสำเร็จองค์หนึ่งนะฮะจะต้องลงอรหังนะฮะจะต้องลงอรหังด้านหลังนะฮะ 84,000 พระอรหังนะ 84,000 พระธรรมขันธ์นะท่านดูเด้อท่านดูสมเด็จเนื้อจัดจัดเป็นอย่างนี้เราไม่หลงทางนะฮะ ท่านดูนะฮะเนื้อจัดจัดนะเป็นแบบนี้นะท่านดูนะฮะเนื้อเขาจัดท่านดูเนื้อนะฮะเหมือนน้ำตาลปี๊บเหมือนไม้สักทองนะฮะเหมือนสิ่งที่ วิเศษท่านดูช่างกษัตริย์เลยครับ นะเรามองพระทั้งองค์นี่เราไม่ต้องมองด้านขอบข้างเลยเรามองเนี่ย ท่านดูเลยเขาหุ่นเขาล่ำใหญ่นะเชียงแสนนะครับ นะนี่อู่ทองท่านดูสวยกริบเลยนะฮะองค์จริงนะนี่เราใช้โคมไฟสว่างสุดนะฮะ สว่างสุดเนี่ยจิ๋วนะฮะนี่จิ๋วนะพระล่วง นะจิ๋วนะมีหน้ามีตาหมดครับช่างกษัตริย์บางๆนะนี่ก็จิ๋วนะฮะ นี่จิ๋วอันนี้จิ๋วนะนี่ยัง ต้มมะขามเปียกแดงปัดเลยนะฮะทั้งเนื้อนะทั้งในนะ ครบสูตรนะฮะมวลสารเหมือนกันทุกองค์นะเหมือนกันทุกองค์นะครับ เนี่ยองค์นี้จะองค์หญิงนะฮะท่านดูนะสวยกิบเลยท่านดูนะฮะ สวยมากองค์หญิงองค์นี้สวยนะท่านดูนะฮะ นี่คือผงนะฮะ แล้วมีแมลงใสนะลูกตามองไม่เห็นนะ ไม่ได้มาประกอบคลิปนี้นะฮะว่างๆนะท่านดูเนี่ยมีแมลงเดินนะเดินเกิดจากพระตามองไม่เห็นนะฮะเนี่ยท่านดูเนี่ยรอยจิกเนี่ยรอยจิกเนี่ยรอยจิกพระฤาษีนะท่านดูเนี่ย แล้วมวลสารเนี่ยท่านดูรอยยันเนี่ยรอยจิกรอยหัวจิกขึ้นอักษรยันท่านดูเนี่ย ท่านดูเกสรนะท่านดูเกสรยังสีชมพูอยู่เลยท่านดูเนี่ยไม่เผาไฟนะฮะ สมเด็จก็ไม่เผาไฟนะท่านดูนะเนี่ยตรงเนี้ยมีรูปภาพนะแมลงเดินตรงนี้นะฮะ นะไม่โกหกนะตามองไม่เห็นแล้วฮะจับภาพเจอนะฮะขยายแต่ขยายท่านดูเกสรเลยครับ เนี่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะสวยกิบเลยท่านดูมือไม้เราไม่มีตำหนินะฮะ เราไม่มีตำหนินะฮะเรามีอย่างนี้ครับเรามีอย่างนี้ครับเรามีผงครับ นะเรามีผงก็มียันแล้วเนี่ย เส้นเนี่ยเขาว่ากันนะเขาก็พูดกันไม่จริงนะครับเส้นนี้คือยันบทพุทธคุณตารางไขว้กับตารางสี่เหลี่ยมนะเส้นนะเส้นที่อยู่ในร่องเนี่ย นะเส้นเก่าๆนะช่างซ่อมพระเบอร์หนึ่งเขาบอกเกลียวเชือกไม่ใช่แล้วครับ ยันบทพุทธคุณนะยันบทพุทธคุณในองค์พระท่านเห็นเม็ดเกสรนะฮะ แล้วผงท่านเป็นแบบนี้ท่านดูนะ เนี่ยเขาจะมีเส้นอย่างเงี้ยทุกองค์ฮะ เส้นคือเส้นยันบทพุทธคุณนี่ท่าน นะเส้นยันบทพุทธคุณตารางสี่เหลี่ยมนะเส้นยันบทพุทธคุณตารางไขว้นะเขาวิ่งอยู่ในเส้นนั้นครับเวลาจานยันฮะนะเขาเป็นเส้นยันฮะเขาไม่มีอะไรฮะ บางท่านมองเป็นตำหนิเป็น จะต้องมีเส้นตรงนี้ตรงนี้เส้นยันครับนักเรียนท่านทราบนะ เส้นยันท่านดูนะ ท่านดูผงท่านเนี้ยวิเศษไหมท่านดูนะ ท่านดูผงท่านเนี้ย ทุกองค์นะหน้าตาลายๆแล้วดูหมวกท่านจะสูงสูงยาวๆนะเหมือนพระเลี่ยงนะหมวกก็ยาวท่านดูเด้อ เนี่ยหน้าตาลายๆนะแล้วผงผุดที่ปากท่านเห็นไหม ครับไม่กี่ร้อยบาทนะ1,500 บาทนะครับ เลข6พอดี เช่ามาตอนนั้นอยู่ขอนแก่นนะอยู่ขอนแก่นเช่ามานะ ลังนี้ได้มาหลายองค์ฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะดูสมเด็จดิครับ พอเรามององค์สมเด็จนะท่านนะเรามองดูเนี่ยช่างกษัตริย์ นะช่างกษัตริย์เขาจะสวย นะครับช่างกษัตริย์นะช่างที่เก่งที่สุดในประเทศนะ นะมาแกะพระท่านลองมองนะแล้วสมเด็จโตเนี่ยนวดผงนะเอาผงสิ่งวิเศษทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านอภิญญาสูง นะท่านนำมาโขลกมาบดมาต้มมากรองเป็นปีๆเขียนอักขระยันต์ บนกระดานชนวนแล้วลบแล้วก็ปั้นเขียนหมายเรียงผงให้ถูกนะครับ ปัทมังมาอิทิเจอิทิเจมาสร้างพุทธคุณ มาสร้างมหาราชแล้วนำผงมหาราชมาสร้างผงพุทธคุณแล้วนำผงพุทธคุณมาสร้างผงตรีนิเสงเหเรียงผงให้ถูกนะครับ แล้วก็มากดแม่พิมพ์นั่นท่านดูเดี๋ยวท่านดูเดี๋ยวจีวรทุกองค์ท่านลองสังเกตจีวรแบบผมนะท่านดูจีวรท่านเนี่ยตรงสังกติสวยมากครับช่างกษัตริย์ครับ นะช่างกษัตริย์นะมือไม่นิ่งนะลอยอยู่ท่านดูนะ ท่านดูนะช่างกษัตริย์ท่านดูนะ โอ้โหยิ่งดูยิ่งงามนะท่านดูผงท่านเนี่ยไม่หลงทางนะท่านดูผงเนี่ยฮะ ท่านดูนะเราดูทั้งองค์เนี่ยเขาขดท่านดูนะเขาขดแล้วพื้นเนี่ยนะฮะเขายุบเหมือนกันหมดทุกองค์นะ นะเราดูพื้นตรงนี้ท่านดูนะท่านดูคลื่นผิวตรงนี้นะฮะ แล้วเขาจมลงไปนะฮะเขาจมลงไปเหมือนพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะฮะย่อส่วนแล้วนั่งจมลงไปพอจมเสร็จปุ๊บ พระเขากดมือท่านเขายุบที่กว้างที่แคบนะฮะที่กว้างสุดยุบท่านดูเลยตรงคอยุบสุดเลยนะท่านดูนะตรงคอยุบเหมือนมีพระพุทธรูปอีกองค์พอยุบเสร็จปุ๊บที่กว้างที่แคบเขายุบ กว้างสุดเขายุบเยอะเหมือนฐานนะเหมือนฐานหมอนเขียง กับด้านขอบข้างนะเขายุบเยอะ พอเขายุบเยอะเสร็จที่กว้างน้อยหน่อยยุบน้อยท่านดูนะนะก็เท slope ไปเหมือนถ้วยขนมครกเลยท่านดูนะ แล้วพอ150 ปีเขาหดเขารัดเขายุบท่านนะเขายุบเนี่ยอะไร นะท่านดูเนี่ยเขาหดเขารัดเขายุบนะท่านดูนะ แล้วท่านดูนะฮะเขารัดเขาเหมือนรัดเหมือนกระดูกท่านนะแล้วท่านมองดูนะช่างกษัตริย์เนี่ยเขาจะสวยผงก็จะสวยมากท่านดูผงนะฮะ ท่านดูผงท่านเนี่ยสวยมากท่านดูนะฮะ สวยจริงๆนะท่านดูไปก่อนนะ อะไรหล่นเนี่ย ไม่เป็นไร ขอขมาท่านดูไปก่อนนะ แล้วท่านดูนะฮะท่านดูผงท่านเนี่ย ท่านดูผงท่านเนี่ยฮะ เนี่ยท่านดูช่างกษัตริย์นะผมให้ท่านดูโครงหน้าท่านดูโครงหน้าเลยครับ ท่านเห็นไหมลูกตาลายปาก ตาสองข้างต้องบางๆไม่เจาะจงให้เห็น จมูกนะฮะดูจมูกแล้วดูเกสรเนี่ยพระไม่เผาครับผุดขึ้นมาเลยครับ มวลสารต่างๆท่านดูตาสวยมากปากทรงพระเมตตาท่านดูตานะฮะกลางจอนะผงผุดกลางลูกตาท่านเห็นไหม นะท่านแม่สุมาลีนะท่านสอนบุตรนะพระมียันนะท่านดูนะ แล้วก็มาศึกษากันนะเนี่ยกดตะลื่นนะท่านดูนะ เอ่ยชื่อท่านดูมวลสารเลยครับ นะท่านดูผงอะผงเป็นแบบนี้ท่านเห็นผงปลอมนะฮะ ผงเกนะแล้ว9เส้น8ยันด้านตัดข้างเขาตัดเกินไปนะฮะท่านเข้าใจคำว่าเจาะจงนะฮะ เจาะจงให้เป็นลอกเลียนแบบนะตัด9เส้นเหมือนเรา present ท่านดูหน้าเนี่ย ยันคะจะอยู่ตรงนี้นะฮะยันคะบางๆนะ เนี่ยยันคะอย่างเงี้ยท่าน ยันคะเนี่ยจะอยู่ชิดกลางเกศกากบาทเส้นนะตารางไขว้จะอยู่นี้ ทุกองค์เลยครับทุกองค์ครับทุกองค์ฮะยันคะนะบางๆนะปลอมก็พยายามทำเกินเนี่ยเกินทำยังไงก็ไม่เหมือน150 ปีครับ แล้วสมเด็จท่านดูเลยฮะ ท่านเห็นไหมเหมือนน้ำตาลปี๊บมาแล้วท่านเห็นดูมวลสารเลยครับ ท่านดูเลยรอยเหล็กจานเนี่ยนะพอสำเภาอยู่ตรงเนี้ยท่านดูเนี่ย ลายมือนะครับรอยพอสำเภายันกะตรงนี้ท่านดู เดี๋ยวท่านดูเนี่ยยันโตตรงนี้ตอเต่านะครับยันโตอย่างเงี้ยท่านดูยันโตนะ เนี่ยท่านดูยันโตนะจะอยู่เหมือนตอเต่าครับ นะอย่างเงี้ยยันโตเงี้ยเนี่ยยันโตท่านดู นะท่านดูยันโตเนี่ย นะท่านดูยันโตนะตารางไขว้นะท่านดูนะ ตารางไขว้นะนี่ตารางสี่เหลี่ยมนะยันใหญ่นะท่านยันโตท่านเห็นไหม นะท่านดูยันโตเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะโยกไปที่หน้าผากองค์พระนะถ้าดูนะจะเป็นแบบเนี้ยสี่หัวจิกท่านเห็นไหม ท่านดูนะสี่หัวจิกนะหัวจิกหนึ่งหัวจิกสองหัวจิกสามสี่หัวจิกปลายรอเรือท่านนะท่านดูนะฮะ จะมีทุกองค์ครับเราดื้อครับพระมีจริงครับ พระมีจริงครับ นะฮะบางท่านยังผมเข้าใจท่านนะท่านนึกว่าผมละเมอหรืออะไรนะมีจริงครับ แล้วมีสร้างพระต้องสรรเสริญพระพุทธเจ้านะฮะท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูผงนี่กระเด็นผมไม่เคยแกะมาเลยนะฮะผงนี่กระเด็นออกมาติดกรอบพลาสติกเลยท่านดูนะ ท่านดูนะฮะสวยไหมฮะ แล้วต่อเต่าตรงนี้ฮะยันโตนะแล้วนี่ยันกะนะท่านดูเหล็กจานจิกเหล็กจานปลอมทำยังไงก็ไม่เหมือนเสือเขี้ยวเสือของปานวันไหนจะมาเทียบหลายๆตัวนะฮะ หลายๆเขี้ยวนะท่านจะเห็นรอยการจานยันเนี่ย แล้วร่องเลือดเนี่ยอะไรกันไม่รู้ร่องอะไรรู้เก๊มานานนะฮะท่านดูนะเหมือนรอเรือนะท่านดูนะ แล้วตรงนี้จะเป็นรอเรือชัดนะอันนี้ต้องไปรอเรือนะยันวีนะท่านดูในเกสรท่านดูเกสรนะ แล้วท่านดูเม็ดเกสรยังอยู่เลย150 ปีท่านดูเกสรเนี่ย แล้วผงอะไรก็ไม่รู้ท่านดูผงท่านเนี่ย ท่านนวดไปร้อยๆเป็น ปีๆแล้วปั้นแล้วปั้นอีกนวดแล้วนวดอีกเขียนบนกระดานชนวนลบนะท่านดูนะ ลบแล้วมาปั้นใหม่นะทำผงปัทมังก่อนนะ นำผงปัทมังมาสร้างผงอิทธิเจนะครับฟังนะฮะ อันดับที่สองผงอิทธิเจนะอันดับแรกผงปัทมังใช่ไหมดูยันวีนะ พอผงปัทมังเนี่ยมาสร้างผงอิทธิเจ นะครับยังวนผิดกันอยู่นะเอาผงอิทธิเจมาสร้างผงมหาราชอันดับสามนำสำเร็จแล้วนะสร้างแต่ละผงสำเร็จผงมหาราชสำเร็จนำผงมหาราชมาสร้างผงพุทธคุณ นะมาสร้างผงพุทธคุณ นำผงพุทธคุณสำเร็จแล้วมาสร้างผงตรีนิสิงเหนะท่านดูนะ จะเป็นแบบนี้ครับ นะบางทีเรียงกันผิดอยู่เรื่อยนะฮะเรียงกันผิดนะแล้วผงเนี่ยท่านดูตรงหน้าท่านเนี่ยฮะ นะเราศึกษากันผมกับคุณนะเห็นองค์นี้นะครับ เห็นพร้อมกันนะครับ นะผมได้ท่านมานานละ ผมก็ทราบว่าแท้ ได้ลังนี้มาแล้วก็เก็บนะเรามาศึกษากันท่านดูเนี่ยเราเห็นพร้อมกันนะท่านดูเนี่ย เราได้สิ่งวิเศษมาตอนนี้คือเราดูพื้นท่าน เราดูพื้น นะเราดูพื้น เนี่ยเราได้ของวิเศษมาเนี่ยเราดูพื้นท่าน เห็นพื้นไหม พื้นผ้าปลอมทำไม่ได้ท่านดูเนี่ย ท่านนำพระพุทธรูปองค์หนึ่งเนี่ยนะองค์นี้นะองค์นี้สุโขทัยนะองค์นี้น่าจะเป็นเดี๋ยวกัน โอ้โหนี่ก็สมบูรณ์มากเลยนะมองไม่ออกสุโขทัยก็ต้องล่ำ โอเค ไม่ใช่เชียงแสนก็ต้องล่ำใหญ่นะสุโขทัยก็เพียวชลูดอู่ทองก็พอดี แม่องค์นี้ก็ สวยจริงๆครับ นะท่านดูเขายุบนะดูเขายุบนะดูเขายุบนะเนี่ย เขายุบแบบนี้เขาจะยุบเหมือนกันหมดทุกองค์เลยพิมพ์ใหญ่ท่าน นะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเราดูเขายุบท่าน นะผมกำลังมองหาพิมพ์ใหญ่ให้ท่านดูนะ เนี่ยเขาจะยุบเหมือนกันหมดท่านดูยุบนะท่านดูยุบนะท่านดูพิมพ์ใหญ่ก็จะยุบเหมือนกันหมดท่าน เนี่ยเขาจะยุบเหมือนกันเลยท่านดูการยุบนะฮะ แล้วท่านดูเขายุบเนี่ยเขาจะยุบเหมือนกันหมดครับทั้งจมทั้งยุบเหมือนกันเลยท่านดูนะครับ นี่สีก็เปลี่ยนนะอยู่ที่แสงนะถ้าแสงดีๆสวยครับนี่คราบแป้งยังไม่เคย ออกจากตลับเลยท่านดูเนี่ยไม่เคยออกมาเลยนะฮะ เหมือนสร้างเสร็จแล้วก็เก็บแล้วก็ไปเลี่ยมนะผู้มีท่านดูผงเนี่ยผุดขึ้นมากระเด็นออกมาท่านดูนะ ท่านดูนะฮะท่านดูเขายุบนะท่านดูพื้นนะ ท่านดูพื้นแถวนี้นะฮะพื้นข้างหลังเนี่ยองค์พระนี่จะจมยุบท่านดูเนี่ย เรามาคุยเรื่องปลอมทำไม่ได้นะฮะ องค์พระเขาจะจมยุบท่าน แล้วท่านดูเนี่ยเขารัดเหมือนกระดูก เขาเป็นช่างกษัตริย์ท่าน นะช่างกษัตริย์สร้างสมเด็จสร้างผงนวดเป็นปีๆแล้วท่านดูผงท่านเนี่ย ท่านดูเลยฮะ ท่านดูผงท่านดูเนี่ยเขาคมไหมแล้วคมไม่มีแข็งนะ สอนบุตรหลานนะบางที โอ้โหผมพิมพ์มานะทบทวนหน่อยทบทวนหน่อยครับทบทวนหน่อยครับ บุตรหลานทราบผิดนะฮะเราพิสูจน์ได้เรายืนยันได้ครับ เราพิสูจน์ได้ยันเป็นร้อยๆยันเราพิสูจน์ได้ผงอันนี้เก่าไม่เก่าเราพิสูจน์เรื่องจริงเรื่องจริงนะบุญบาปมีจริงนะบางทียังเดินหลงทางกันกลุ่มใหญ่เลยท่านดูนะ จริงครับจริงครับเรื่องจริงครับท่านดูนะพระเขายุบท่านดูนะตรงเนี้ยท่านดูนะเขายุบเขายุบยังไงท่านดูเนี่ยเขายุบยังไงท่านลองมองเรื่องยุบนะ เราผ่านหลายอย่างแล้วสังติพระนี่เนี่ยยันใช่ไหมท่านดูเหล็กจานใช่ไม่ใช่เหล็กจานมองเนี่ยรู้เลยใช่ครับท่านดูเนี่ยดูผ้าที่เขาข่มเนี่ย ดูพระองค์เจ้าห่มเนี่ยท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะสะดุดตาเลยทั้งซุ้มทั้งเหล็กจานนี่ก็จานกันเลอะเทอะหมดนะเนี่ยดูท่านจานเลยครับไม่ได้เจาะจงให้ท่านเห็นนะ เนี่ยเคล็ดลับเนี่ยเขาไม่อยากเจาะจงให้ท่านเห็นดูเขาจานเนี่ยแล้วผงผุดขึ้น แล้วเขาจานไม่ให้เห็นนะเก๊ปลอมจานมาโอ้โหตัด9เส้น8ยันที่เราศึกษากันนะตัดจนเลอะเทอะหมดแล้วหนาเตอะเลยเขาพยายามทำนะ อาชีพเขานะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะท่านดูช่างกษัตริย์นะครับ นะไม่ได้เห็นง่ายๆนะผมกับท่านเห็นพร้อมกันนะ เราเห็นพร้อมกันนะท่านดูลูกตาอะไรๆดูนะฮะ แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ท่านขมวดเหล็กจานตวัดเลยนะแบบของขึ้นนะท่านดูเลย แล้วอรหังมีหมดนะองค์นี้เขา เลี่ยมปิดหลังนะ เขามาแบบสองกษัตริย์นะไงท่านดูเนี่ย นะเขาเลี่ยมนะของชุบมาของชุบมาฝีมือจัดมากครับฝีมือชั้นสูงนะฮะ ส่งผู้ใหญ่นะท่านดูเขาจัดแบบทองคำขาวกับทองอะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านโอ้โหไม่รู้จะพูดไงว่าสวยขนาดไหนหากล้องอีกอันไม่เจอ เจอแต่ 10x นะอีกกล้องอีกอันจะขยายท่านดูนะอันนี้ก็คมแค่ไหนท่านดูนะฮะ ไฟก็สว่างนะสีก็อย่างนี้สีก็อีกอย่างนะก็เกสรพวกอะไรนะผม ไม่เจอ เจอแล้วเห็นแล้ว ท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะหดเหมือนกระดูกมาก แล้วหด150 ปีถึงไหมท่านดูนะฮะ แล้วแข็งนะพระเก๊แข็งนะ ผมพิมพ์ทุกจนเลิกพิมพ์แล้วพระแข็งแข็งเก๊ทั้งลังนะท่านดูนะ เก๊ทั้งลังครับยังยืนหยัดอยู่5-6 ปีท่านดูลูกตาจมูกปากเลยครับ มีครับช่างกษัตริย์ต้องมีทุกองค์ครับท่านครับ นะต้องมีทุกองค์ครับท่านนะหน้าตาจมูกปากต้องมีทุกองค์ครับ พระแท้ต้องมีครับแล้วมีมันหน้าตามัน150 ปีแล้วต้องมีทุกองค์นะ ยันคะยันโตยันอะไรสารพัดยันนะร้อยร้อยไปร้อยร้อยยันนะเห็นไหมมีหน้ามีตาแล้วเขาท่านดูหุ่นท่านเนี่ย ไม่มีแข็งให้เห็นเลยนะท่านดูยันทั้งนั้นครับถ้าท่านเขียนยันได้ท่านจะทราบคำว่าสาอยู่นี่ฮะนะสาอยู่นี่นะมุมนี้นะคำว่าสานะเนี่ยสาอยู่นี่ท่านดูสาเนี่ย นะสาอยู่มุมนี้ท่านเห็นไหม เนี่ยยันสานะเดี๋ยววกไปดูนะท่านดูนะยันสาท่าน นะครับสานังพุทโธภควาติยันสาอยู่นี่ครับท่านดูยันสานะฮะ นะท่าน โอ้ถ้ายกไปคิดหน่อยนะท่านจะเห็นชัดเลยท่านเห็นไหม ฮะเหมือนคล้ายๆ ท่านดูหัวจิกเนี่ยเหมือนยอหญิงเหมือนยอกระเทยเหมือนยออะไรท่านดูยันสานะชัดเลยนะท่านดูนะฮะ เดี๋ยวผมโยก ไปยันสานะท่านดูยันสาท่าน นะท่านดูยันสานะท่านเห็นไหม นะท่านดูยันสานั้นจำไหมเหมือนยอหญิงเหมือนยอกระยักกระยักกระใหญ่นะมีปลายรอเรือยันสาท่านดูนะ ข้างล่างนางนะนะแล้วมีตัวกลมๆข้างบนท่านดูยันสานะ ท่านดูยันสานะข้างล่างนะนะนะแล้วมีตัวกลมๆนะนางข้างบนท่านดูเดี๋ยว นะเข้าใจนะฮะเราเห็นอย่างนี้เราชื่นใจแล้วนะฮะท่านดูนะเห็นไปพร้อมกันนะแล้วเห็นพร้อมกันเดี๋ยวนี้นะท่านนะ ไม่ได้ดูท่านเลยนะฮะท่านดูเถอะแล้วท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เราไม่ได้โกหกท่าน ท่านเห็นไหมยันสาอยู่นี่ท่านเห็นไหม นะวันนี้ขอย้ำยันสาอีกเที่ยวนะเดี๋ยวผมโยกไปยันสานะท่านดูนะเดี๋ยวท่านผมโยกไปยันสานะท่านดูนะ ยันสานะเห็นไหม นะครับนี่ไงยันสาเดี๋ยวผมเทียบยันสากันเนี่ยเล็กๆนี่ยันสาเนี่ย หยิบขึ้นมาดีไหมได้ไหมเนี่ยยันสา แล้วท่านดูยันสาเลยครับ นะท่านดูยันสาเลยตรงนี้ นะยันสาได้ไหม แล้วท่านดูยันสาได้ไหม นะท่านดูยันสานะฟุกเลยนะหยิบอย่างเงี้ยให้ท่านดูนะยันสา สานังนะท่านดู นะครับยันหมดเลยนะยันทั้งองค์นะยันนะยันอย่างเงี้ยทั้งองค์เลยท่าน นะครับยันทั้งองค์นะท่านลอง stop รูปดูแล้วท่านไปไล่ดูนะฮะ เราไม่โกหกครับท่านหยุดภาพดูอันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะท่านหยุดภาพดูนะฮะท่านอันนี้เล็กดีอันนี้เล็กนะอันนี้ได้ขนาดดีอันนี้ แล้วท่านดูนะฮะเดี๋ยวผมเอาเท่าขนาดไหมท่านดู ท่าน stop ดูเลยนะฮะอันนั้นใหญ่ไปนิดนึงนะท่าน stop ดูเลยนะองค์ไหนก็ได้องค์ไหนก็ได้ นะท่านดูนะตรงนี้คนนี้ก็เปิดบนนั่นเลย ท่านลอง stop ดูนะยันครับท่านนะผมพยายามโยกให้เป๊ะๆนะท่านลอง stop ดูยันครับ นะผมนิ่งนะท่านลองกด stop นะไปดูยันฮะยันนะยันทั้งองค์นะท่านดูนะ ยันทั้งองค์นะครับ นะครับยันทั้งองค์นะครับ สวยนะตรงนี้โอ้โหคมจริงเลยนะ โอ้โหอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนะนี่เนื้อจัดมากเลยเนี่ยท่านดูนะ เนี่ยท่านดูนะโอ้โหนี่ไปนะเนี่ยหายากนะท่านดูนะ ท่านดูนะอยู่ที่แสงท่านดูนะ ท่านดูนะครับ ผมจะชอบดูนะมิติใหม่ๆศึกษาศิลปะนี่ศึกษาไปถึงบายนบา ศึกษาปาปวนปาศึกษานะนี่ศึกษาไม่จบท่านดูเนื้อยังไม่สักนะอกเหมือนทนนาเห็นไหม เนี่ยเหล็กจานใช่ไม่ใช่ท่านดูนะ ท่านดูเหล็กจานเก่าไม่เก่าท่านดูตรงหน้าอกเลยครับ สวยนะฮะสวยมากเลยนะฮะเห็นไปพร้อมกันนะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะเนื้อท่านด้วยเป็นปีๆท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะเนื้อยังชมพูแบบโอ้โหทับทิมชมพูอะไรวิเศษหมดเลยท่านดูนะฮะ ท่านดูเขาขดนะฮะท่านดูนะฮะ แล้วตรงนี้กระหน่ำจานเยอะเลยจะดูอรหังไม่ได้ข้างหลังก็ปิดนะฮะ อ๋อเปิดโอ้แจ๋วแล้วองค์นู้นปิดองค์นี้ปิดท่านดูอรหังนะครับ งั้นรอเรือขีดรอเรือนะท่านดูนะฮะ เห็นไหมท่านดูนะฮะหัวจิกนะรอเรือเห็นไหมปลายรอเรือข้างบน นะครับรอเรือเขียนรอเรือท่านดูเนี่ยรอเรือท่านดูเนี่ย นะครับเห็นท่านเห็นรอเรือยังฮะ นะท่านเห็นยันยังครับ นี่ยันทั้งองค์เป็นร้อยๆยันนะท่านดูเนี่ยรอเรือรอเรือท่านดูเนี่ยอะรอเรืออะรอเรือละ หังนะหังท่านดูเนี่ยหังนะยาวหน่อยหังแล้วมีต่ออำข้างบนท่านดูเนี่ย อรหังท่านดูนะเดี๋ยวหยิบให้ดูกันนะ พิงไว้ก่อนนะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะหยิบให้ดูอรหังท่านดูนะ เนี่ยอรหังท่านดูนะ เนี่ยอรหังท่านดูนะ ท่านดูนะ ท่านเห็นอรหังนะฮะลายมือสมเด็จโตไม่ได้ดูง่ายๆนะท่านดูนะแล้วท่านดูเนี่ยตะไคร่เสมาตะไคร่ประตูวังตะไคร่ตะลุมพุกทางเผือกขึ้นนะ ท่านดูนะครับสีท่านนั้นท่านอรหังนะท่านดูนะ นะอรหังนะท่านดูนะอรหังนะท่านดูนะ นะครับมีหมดนะฮะมีหมดนะครับอรหังนะฮะ ต้องมีทุกองค์ครับทุกองค์ครับมีหมดครับเนี่ยมีหมดครับเนี่ย ดินชินผงมีหมดครับท่าน อย่างเงี้ยโอ้โหนี่ก็ให้มาฟรีนะหายากจริงนะดูเนี่ย จิ๋วแต่แจ๋วนะท่านดูนิดเดียวนะเม็ดขนุนนะท่านดูเนี่ยขนุนจิ๋วอย่างนี้ก็หายากท่านดูเนี่ย ซื้อมา1,500เขาบอกพระแผงตัดเนี่ย เขาบอกกินตะกัวไอ้เขาบอกกินอะไรกิน เขียวกินอะไรสมัยกันเขาเล่นชินอย่างนี้กันครับยุคแรกๆผม56 ปีแล้วครับ นี่เขาเล่นชินเขียวครับ นะหายากนะท่านดูหน้าตาท่านมีหมดนะท่านดูเนี่ยองค์นี้สุดยอดเลยนะ สุดจริงๆครับ สุดจริงๆนะองค์นี้ครับ สุดจริงๆผมเรียกท่านองค์หญิงนะท่านดู สุดจริงๆนะนี่เส้นตรงขอบนี้นะเป็นยันนะฮะ เข้าใจผิดกันทั้งนั้นเลยนะฮะเซียนๆนะท่านเป็นยันครับเส้นยาตางเนี่ยเส้นอย่างนี้ครับหน้าท่านตรงนี้ฮะ เส้นอย่างนี้ครับเนี่ยเส้นอย่างนี้ครับตรงหน้าท่านนะเนี่ยเส้นอย่างนี้ครับเนี่ย ไม่ใช่เส้นอะไรต่ออะไรนะไม่ได้ตำหนิครับเนี่ยโอ้โหหลังสวยมากท่านดูอรหังต้องมีนะเดี๋ยวท่านดูอรหังเนี่ย ท่านดูเดี๋ยวโอ้โหเนื้อดินผมเล่นมาตั้ง5-6 ปีนะท่านดูนะ ท่านดูนะท่านอรหังต้องมีครับเนี่ยต้องเห็นไหมรอเรือเห็นไหม เห็นไหมรอเรือแรกเห็นไหม ชัดเลยนะฮะรอเรือแรกอรหังนะเนี่ยจานตรงนี้อรหังนั่น ท่านดูเนี่ยจานอรหังมีทุกองค์ครับ นะสร้างบุญถึงท่านแม่สุมาลีผู้เจริญทั่วท่านพ่อสงวนผู้เจริญทั่วและท่านมีพระคุณทุกท่านและ ทั้งหลายทั้งปวงนะท่านดูนะ ท่านได้ยันทั้งนั้นนะท่านเลยงั้นจะลบออกมาจากประวัติศาสตร์นะศาสนานะฮะยันทั้งนั้นเลยอรหังท่านดูนะฮะ ท่านดูเนี่ยรอเรือนะท่านดูนะฮะ ครับนี่องค์หญิงนะเนี่ยได้มานานแล้วนะตั้งแต่อยู่ขอนแก่นนะท่านดูนะ ตอนนั้นรับก่อสร้างเป็นร้อยล้านนะท่านดูนะท่านดูนะ ตึก เนี่ยเขาไม่เซ็นให้แยกเป็น3แท่งนะท่านดูนะ หอพักนะในมหาวิทยาลัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านดู กราบท่านดร.ประภาท่านก็มีบุญคุณนะท่านดูนะครับ ท่านดูนะฮะ สวยจิบเลยนะไม่มีเส้นอะไรต่ออะไรท่านดูนะครับ เนี่ยกล้องก็แพงมากนะอยู่ประจวบนะคนนี้ ลังนี้นะ เขาไม่เคยพูดนะเนี่ยได้ลังนี้มาหลายองค์นะ ลังนี้ก็ทางเหนือนะท่านดูนะ ลังนี้ทางเหนือนะท่านดูนะท่านดูนะลังนี้ทางเหนือ โอ้โหนะมาโอ้โห ท่านหายากหายากครับหายากยันทั้งองค์เลยครับอรหังมีหมดครับ อรหังมีหมดนะฮะท่านดูนะฮะวันนี้จะ25 ทีท่านดูนะ ท่านดูนะท่านดูนะอยู่ที่ไฟฮะอยู่ที่ไฟท่านดูพระท่านเนี่ยฮะ ไม่เคยออกจากตลับเลยนะท่านดูทรงท่านนี่ครับ แล้วท่านดูทรงนะฮะท่านดูทรงนะหน้าตาเห็นแล้วนะวันนี้เอา 10x เข้าไป ท่านดูทรงนะครับ เจ้าของเดิมก็ปิดหลังเลยนะฮะปิดหลังเลยท่านดูนะฮะ ปิดหลังนะท่านดูนะฮะเจ้าของเดิมนะท่านดูสวยกิบเลยท่านดูนะฮะ เนี่ยให้ท่านดูนะเนี่ยท่านดูนะท่านดูพระนี่นะฮะ เขาทำเหมือนนะทำเหมือนทำไม่ได้ฮะท่านดูนะฮะ ท่านดูความเก่านะท่านดูความเก่าดูก็ขดดูก็ยุบดูก็ขดรัดสะบัดยุบดูพื้นหลังนะพื้นหลังดูก็ขดนะ เขาทำไม่ได้เขาเจาะจงนะพระนะเจาะจงให้เป็นท่านแล้วก็แข็งครับ นะแท้คือแท้เก๊คือเก๊นะท่านดูนะเนี่ยท่านดูนะอยู่ที่ไฟครับท่านดูนะ สวยนะถ้าอยู่ที่ไฟครับเนื้อท่านโอ้โห ผงสมเด็จสร้างอะท่านดูนะ ท่านดูเส้นเสี้ยนไม้ครับ พระแท้ท่านดูเสี้ยนทั้งองค์ท่านดูเสี้ยนออกนะเก๊ทำเสี้ยนไม่กี่เส้นนะ ยันก็ทำผิด ผิดหมดครับท่านเขียนหนังสือเขียนชื่อท่านนะคนอื่นเขียนชื่อท่านผิดนะท่านดูนะ แล้ว โอ้โหสารพัดนะเขาก็อาชีพเขาท่านดูนะ เนี่ยท่านดูมิติสมเด็จเนี่ยองค์ที่แล้วพระเกศโอ้โห พันเป็น3รอบเลยเครื่องทรงกษัตริย์ทั้งนั้นเลยคือสมเด็จเนี่ยเครื่องทรงกษัตริย์นะยันทั้งนั้นกลับหัวยังเห็นเลยนะ คลื่นยันนะท่านดูนะ ยันนะตรงนี้นะฮะนามาอาอุนามาปะทะนะแล้วด้านข้างนี่นามาอุนามาทะเหมือนกันนะฮะ จะเอาองค์ไปเปลือยท่านดูนะ สวยมากท่านดูนะฮะโอ้โหองค์สวยมากองค์นี้ไปไหน สวยมากเพิ่งเห็นเนี่ย นี่เขาเลี่ยมมาอย่างเงี้ยท่านดูนะ เนี่ยเขาเลี่ยมมาอย่างเงี้ยนะไม่เคยแกะเลยท่านดูนะสวยมากท่านดูนะ ท่านดูสวยมากเลยนะสวยทั้งพระทั้งเนื้อท่านดูเนื้อผมชอบเนื้อนี่มากท่านดูนะ เนื้อครับโอ้โห ท่านเราเคยสร้างพระท่านดูจีวรท่านนะครับ ตาเตอมีหมดนะลูกตาจมูกปากช่างกษัตริย์ท่านดูนะ สวยจริงๆนะเนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อจัดมากเลยนะท่านดูนะ ครับนะสวยมากเลยนะท่านดูนะขอให้ท่านมีความสุขครับ